ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันแต่เช้า ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับวันนั้นเป็นรอบรัฐบาลนะผมส่งขึ้นให้ท่านดูเป็นรอบรัฐบาลมีสถิติมีอะไรต่างๆนานานะท่านก็ไปดูตรงนั้นอันนั้นของรัฐบาลเลยแต่สายๆเนี่ยนะครับก็จะมาสรุปทั้งรัฐบาลทั้งรัฐบาลลาวทั้งรัฐบาลฮานอยฮออันสปาดานะ <laughs> วันนี้ตลาดเยอะ <laughs> วันนี้ตลาดเยอะไม่พูดมากไม่ talk too much เลยนะวันนี้ตลาดเยอะนะแต่ว่าถ้ามีเวลานะเดี๋ยวประมาณสักเที่ยงนะเดี๋ยวผมอัพตรงนี้อะไรเสร็จสับเรียบร้อยประมาณเที่ยงนะผมจะเข้าไปคุยในพรีเมียมไลน์นะเข้าไปสรุปเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปอะไรท่านได้ดูในพรีเมียมไลน์นะพรีเมียมไลน์ที่แรกว่าจะทำไปสดที่ในช่องนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปพรีเมียมไลน์ดีกว่านะในกลุ่ม Risk One Year ด้วยในกลุ่มพรีเมียมไลน์ด้วยในกลุ่มอะไรต่างๆด้วยนะเดี๋ยวจะเข้าไปนะเดี๋ยวจะเข้าไปเพราะฉะนั้นก็ท่านติดตามตรงนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวผมขึ้นอะไรตรงนี้วันนี้ไม่พูดมากนะวันนี้ตลาดเยอะนะตลาดเยอะวันนี้ไม่ talk too much <laughs> ส่วนท่านใดที่อยากจะศึกษาเรียนรู้รู้จังหวะกาเป็นก็ตามนั้นส่วนท่านใดที่ อยากจะสนับสนุนรายการนะอยากสนับสนุนช่อง AHi Channel เป็นกำลังใจก็สนับสนุนไปได้นะครับที่ธนาคารออมสิน 020 080 352246 นะท่านสนับสนุนไปแล้วแจ้งไปที่ไลน์บ้านหมอดู198นะแจ้งไปที่ไลน์บ้านหมอดู198 add ไลน์ก่อนนะ add เป็น ID ไลน์นะบ้านหมอดู198 BANMORDOO 198 บ้านหมอดู198แล้วก็แจ้งไปแล้วก็ส่งอีเมลผมด้วยนะผมจะส่งเอา ตัว Executive Channel เนี่ยมาให้ท่านได้ดูนะเป็นการดูเฉพาะเลยนะเพราะฉะนั้นท่านอยากสนับสนุนรายการที่ผมพูดไปนี่แหละก็สนับสนุนไปนะอ่ะอันนี้คือช่อง AHi Channel คือรักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงกระโชคเป็นจรงกระธาตุเนี่ยมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำอยู่แล้วมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นจะเห็นความสำเร็จส่องดาวให้เป็นเห็นเงินล้านนะแล้วก็ติดตามเราไว้มีเงินใช้แน่นอนติดตามเราไว้มีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านกับเราแน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็ตำแหน่งดวงดาวต่างๆที่มาบอกกล่าวท่านถือว่าสุดยอดนะมาจากคัมภีร์รวย58ท่านก็สามารถเป็นเจ้าของคัมภีร์รวย58ได้นะ0 6 4 0 6 4 2 8 1เอ้ย0 6 4 2 8 2 6 8 8 1 0 0เอ๊ะใช่ป่ะ0 6 4 2 6 8 8 1 0 0เดี๋ยวเบอร์มันขึ้นแล้วกันนะ0 6 4 2 6 8 8 1 0 0ถูกแล้วครับ โอ้ยพูดเลยลืมผมลืมเบอร์ก็สนับสนุนกันไปนะฮะตามนั้นไปเอ้าวันนี้ไม่ talk too much แล้วนะเดี๋ยวมาวันนี้เลยแล้วกันเดี๋ยว ผมไปสรุป ท่านค่อยๆดูไปนะดูทีละจุดไปแต่ผมจะเอามารวมกันเลยเป็น mix ไปเลยนะเป็นเมดเล่ไปเลยนะเอาท่านจะเอาอะไรก่อนเอารัฐบาลไทยก่อนแล้วกันเนาะเอารัฐบาลไทยเนี่ยของวันที่1มิถุนา ไม่ใช่มิถุนาสิกรกฎาโอ้ยเนี่ยรีบพูดไปไหนเนี่ย <laughs> วันที่1กรกฎาคมเพราะฉะนั้นในวันที่1กรกฎาคมเนี่ยท่านก็ดูไปแล้วในช่อง สองฟ้าพารวยนะอันนั้นก็คือในเรื่องการวิเคราะห์ตามตำแหน่งดวงดาวต่างๆอันนั้นเป็นทางการนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมมาสรุปตรงช่องนี้อีกทีหนึ่งนะเราก็ต้องมาดูแล้วกันก็เหมือนคล้ายกันนะท่านอย่าไปอะไรนะบางทีก็การสรุปการอะไรต่างๆนานามันก็จะเหมือนกันแต่ในนี้ผมก็จะเอามาตัวเนี้ยมาเอาตัวเหมือนทั่วไปนะแต่ว่าตัวสรุปตัวอะไรต่างๆนานาตัวเจาะตัวอะไรผมเอาไปไว้ใน Executive Channel นะตามนั้นแหละกันแต่เนี้ย ผมก็จะให้ท่านดูอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยแหละนะแต่อันนี้ผมจะมากระจายให้ดูนิดหนึ่งมาเน้นตรงนี้นี่คือเน้น5กับ8นะรัฐบาลไทยเราเน้น5กับ8นะเพราะว่าเน้น5กับ8ครับเพราะว่า4กับ6นี่เป็นดาวเจ้าฤกษ์นะคราวที่แล้วดาวเจ้าฤกษ์4ตัวเดียวมานะอันนี้ก็4เป็นดาวเจ้าฤกษ์ครับพอ4เป็นดาวเจ้าฤกษ์ท่านก็เอาไปจัดกันตามนี้เลยนะสายหวานรัฐบาลไทยนะสายหวานรัฐบาลไทยเนี่ยนะก็ตามนี้เลยครับตามที่อยู่ข้างหลังผมนั่นแหละนะตามที่อยู่ข้างหลังผมจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ในหนังสือนะหนังสือปี หนังสือนะหนังสือมันจะมีอยู่แต่ว่าในหนังสือคัมภีร์รวย568เนี่ยนะท่านจะได้แบบนี้นะท่านจะได้แบบแต่มันไม่ได้เป็นหนังสือนะแต่หนังสือนะจะเป็นความรู้ล้วนๆแต่ส่วนใบแบบนี้อะไรต่างๆนานาผมจะส่งเป็นทางเป็น ไฟล์ PDF ไปให้ท่านนะในจำนวนทั้งหมด365วันเนี่ยซึ่งเป็นลักษณะตัวเลขแบบเนี้ยจะส่งให้แบบนั้นแต่ว่าในหนังสือเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความรู้เต็มๆในหนังสือจะเป็นความรู้เต็มๆหนังสือก็คือใน4เรื่องคัมภีร์รวยแต่นั่นเป็นเรื่องเต็มๆเลยแต่ว่าตัวอย่าง ดวงดาวตัวอย่างคำนวณเลขจัดแต่ละชุดแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยจะส่งให้ท่านเป็นไฟล์ไปนะอันนี้ให้เข้าใจตามนี้นะแต่หนังสือท่านได้เป็นความรู้แน่นอนชัดเจนอันนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยอ้าว นี่แหละท่านก็ดูนะสายก็เรียกว่าสายหวานรัฐบาลไทยก็ดูตามนี้สายหวานรัฐบาลไทยคราวที่แล้วก็มาเต็มนะมาเต็มนี้ก็ตามนี้เลยครับสายหวานรัฐบาลไทยนะถ้าก็ดู4กับ6มันจะมาไหมล่ะ4กับ6เป็นดาวเจ้าฤกษ์นะ4กับ6เป็นดาวเจ้าฤกษ์นะรัฐบาลไทยแต่ว่า5เป็น VR นะ5เป็น VR นะวันรัฐบาลไทย5เป็น VR ผมก็เลยยึดเอาว่าขอ8กับ5แล้วกันนะขอเป็น8กับ5ครับนะขอเป็น8กับ5ไว้จะมาหรือเปล่าอยากให้มาเกินเพราะจริงๆตัว VR คือ5นะมันตัวเดียวด้วยแล้วก็เป็นมุมป้านด้วยนะ5เป็นมุมป้านด้วย5เป็น VR ด้วยผมก็เลยจัดว่าตามอันนี้ตามระบบเขาไปก่อนนะท่านเอาตามระบบเขาไปก่อนถ้าเอาตามระบบเขาไปก่อนเนี่ยท่านเอาไป5ตัวนี้5ตัวนี้มันไป merge กับตัว KAW อยู่แล้วใช่ไหม KW อยู่แล้วถ้า5ตัวนี้มันไป merge KAW ท่านก็เอาไปจัดกับพวกซิมของรัฐบาลซิมของรัฐบาลจะมี4 3 2 1 4 3 2 1ท่านก็จัดไปเลยครับมี15ใช่ไหมอ่ะ15 5 3 5 2 5ถ้าจัดตามนี้นะแล้วก็ท่านเอาไปนะก่อนแล้วก็เอาไปเป็นคู่ลากบนก็ได้เป็นคู่ลากบนก็ได้แล้วก็จัดไปตามนี้ก็ได้นะผมก็จัดไปตามนี้แหละถ้ายึด5มาก็มี1 5 2 5แล้วก็กันไว้หน่อย87กับ56ครับตามนั้นก็4 5 2เนี่ยกันไว้หน่อยก็จัด52นั่นแหละครับแล้วก็6 5 5 9 6 5แล้วก็8กับ5เนี่ยถือว่าจะทำให้เราได้ตังค์กับรัฐบาลนะจะได้หรือเปล่าว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันคือ KAW 512นะเอ้ย517โทษทีKW ของรัฐบาลนะ517นะจะอย่าสับสนนะเพราะฉะนั้นก็เมื่อ5มันเป็น VR แล้วก็เต็ง5ไปแล้วกันเนาะเต็ง5ไปตามนั้นแล้วกันนะเต็ง5ไป5อะไรครับก็มี54 53 52 51ประมาณนี้ถ้ามาเนี่ยคู่ลากนะจัดเป็นคู่ลากไปก่อนแล้วก็ลากไปเลย <laughs> หรือว่าจะจัด2ตัวก็ได้แล้วแต่ท่านตามสะดวกนะแล้วก็ไปเข้าเรื่องการ เจาะวิเคราะห์เจาะดาวด้วยส่วนหนึ่งนะถ้าก็ไปดูในมื้อเช้าที่ผมขึ้นให้แล้วนะถ้าไปดูตรงนั้นนะว่าควรจะเป็นอะไรอะไรต่างๆนานาเนี่ยตามสติมันควรจะมาอะไรอะไรต่างๆนานานะต้องไปดูตรงนั้นนะเอ้า เสร็จแล้วก็ทีนี้เราก็ไปรอบสร้างเงินนะเป็นรอบสร้างเงินของเราฮานอยฮานสปาดานังนี่รอบสร้างเงินโดยตรงเลยนะรอบสร้างเงินที่ผมพูดรัฐบาลน้อยเพราะว่าท่านก็ให้ไปดูคลิปเช้าเลยผมขึ้นให้อยู่แล้วนะเพราะนั้นค่อนข้างจะละเอียดอยู่แล้วอันนี้ก็มาสรุปให้ท่านนิดหนึ่งประมาณนั้นนะก็5มันเป็น VR ครับก็ไม่คิดอะไรมากก็คิด5อย่างเดียวของรัฐบาลนะก็มันก็5อย่างเดียวเพราะว่า5เป็น VR ด้วย5เป็นมุมป้านด้วยนะท่านก็เอาจัดไปมุม TG อ่ะ TG มันก็มี7มี6กับ1ใช่ไหมก็มี5 6 5 1ถ้าเอาเข้าตามสูตรมันก็มี51ใช่ไหมก็เข้าตามสูตรเลยก็คือ51แหละรัฐบาลนี้นะสรุปรัฐบาลให้ทีอีกทีหนึ่งแล้วกันก็51แหละจัดไป951 851จัดไปมาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ก็จัดไปก่อนนะตามนั้น เอ้าก็มาดูของรอบสร้างเงินเรานี่นะฮานอยฮอนสปาดานังครับเนี่ยก็ว่าไปตามนี้นะอันนี้ผมก็มาตัดนี้วิเคราะห์เจาะจากตาระบบไปก่อนนะวิเคราะห์เจาะจากตาระบบก็จริงๆแล้ววิเคราะห์เจาะจากตาระบบนี้ถือว่าใช้ได้นะเมื่อวานนี้ก็สายหวานก็ถือว่าโอเคนะสายหวานนี่ฮานอยฮอนสปาดานังแต่ว่าวิเคราะห์เจาะจากตาระบบเมื่อวานนี้ ไม่มาตามระบบนะแต่ว่าเขามาทุกจุดมาหมดแต่ว่าเขาขยับไปมาแต่ต้องเรียนรู้ไงผมต้องบอกถ้าเราเรียนรู้ได้มันก็สามารถที่จะมองอย่างอื่นทะลุได้ไม่ใช่มองแค่วิเคราะห์เจาะจากตามระบบอย่างเดียวใช่ไหมล่ะอันนี้สายหวานของฮานอยถ้าก็จัดไปแคปไปนะตามนี้นะแคปทันนะแคปไปแคปทันยังเอาแคปทันแล้วก็ตามนี้นะ อ้าวแล้วก็มาดูตรงนี้วิเคราะห์เจาะจากตามระบบ1กับ6ทำให้เราได้ตังค์นะ1กับ6ทำให้เราได้ตังค์ครับ1กับ6ทำให้เราได้ตังค์เพราะ1กับ6ทำให้เราได้ตังค์ถ้าก็จัดไปที่ตามระบบเลยครับวันนี้ถ้าเกิด6ไม่มาก็17 6ไม่มา17นะก็ฟอก17เลยจัดฟอก17หรือท่านจะเอานามมันโชคเกิดแต่นามมาใส่ก็ได้17นะนามมันโชคเกิดแต่นามมีอะไรก็17ใส่ไปเลยครับเพราะว่าถ้า6ไม่มาก็17ถ้า6มาถ้าเรา6ไปทำอะไรก็ได้ก็มี65 64 63ที่ผมวางไว้ตรงนี้นะจัดตามระบบก็ไปตามนี้แล้วมันก็ต้องจัดไปตามนี้178แล้วก็365นะก็จัดไปตามนี้นะนี่วิเคราะห์เจาะจากตามระบบนะสายรีเลท ของฮานอยนะสายรีเลย์ของฮานอยก็มันจะมีตัวรีเลย์ของฮานอยก็จะอยู่ที่เนี้ยมี8มี0มี5มี6มี1มี4มี2แล้วก็มี8ก็ถือว่ามี6อ่ะนะมันก็เจอ6อยู่เมิด6ด้วยเมิด6ด้วยก็ไม่มีก็แต่ง6อ่ะเมิด6ก็คือ6อ่ะครับเพราะว่า6มันตัวเมิดด้วยใช่ไหมก็เมิด6อ่ะครับ6อะไร6 5 6 4ก็จัดไปตามนั้นเลย6 5 6 4เนี่ยครับก็เจอจัดตามนี้เลย6 5 6 4มาหรือเปล่าอยากให้มาเกิน 3 6 5 3 6 4นี่จัดไป7 6 5 7 6 4ก็ได้นะเอาฟอกมายิงนะฟอกมายิงอ้าวอันนี้สายรีเลทนะครับอันนี้ของฮานอยฮานอยสปาดานังนะอ้าวไปลาวเลยครับ โอ้ยไวมากวันนี้ พี่น้องชาวลาวแล้วอันนี้มันเป็นวันที่26ได้ไงอ่ะ ต้องเป็นวันที่1เนี่ยนะต้องเป็นวันที่1กรกฎาคมครับเนี่ยนะต้องเป็นวันที่1นะต้องเป็นวันที่1นะครับทำไมมันยังผมไม่ได้เปลี่ยนวันนี้วันที่1ครับเป็นวันที่1นะวันที่1นะครับเนี่ยเปลี่ยนวันที่1ครับ วันที่1 July นะครับ July นะครับ July นะครับ July เนี่ยวันที่1 July นะครับวันที่1 July แล้วครับ July แล้ว วันที่1แล้วครับเนี่ยวันที่1เด้อพี่น้องชาวลาวเราโหลดนี่จัดโหลดนี่วันที่1นี่วันที่1ครับวันที่1นะก็เหมือนเดิมครับสวยแบ่งกลุ่มดาวอะไรต่างๆนานาผมก็เอาไปไว้ใน Exclusive Channel นะให้ท่านรับทราบตามเนี่ยเอามาดูในสายรีเลย์ของเรานะรีเลย์ของเราเนี่ยก็ลัคนาเขาออกราศีธนูนะ รีเลย์เขาก็จะเป็นอย่างนี้614แล้วก็เจอ4เจอ32จะออกไหมล่ะ614หรือ32จะออกไหมล่ะถ้าก็ดูซิมลาวด้วยนะถ้ามีซิมลาวก็มีสิทธิ์นะเพราะฉะนั้นก็ตามนี้แต่ว่าวันจันทร์นะควรจะเน้น8ไว้ด้วยเหมือนกันนะควรจะเน้น8นะครับถ้าในนี้ก็มี84อะครับเนี่ยมี84นะเพราะมันเจอ4 2ครั้งก็มี84อะครับก็เน้นไว้หน่อยแล้วกันนะตามนั้นแล้วกันนี่คือสายรีเลย์ของเรานะสายรีเลย์ของเราไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากระบบของเราครับสายวิเคราะห์เจาะจากระบบก็จะคล้ายๆกับฮานอยแหละครับแต่คล้ายๆกับฮานอยนะแต่สายหวานลาวก็ท่านก็ดูเอาตามนี้แล้วกันนะสายหวานลาวนะเดี๋ยวผมขยับตัวผมเองนิดนึงสายหวานลาวครับเนี่ยสายหวานลาวก็จัดไปตามนี้สายหวานลาวนะ6กับ1ทำร้อยได้ตังค์เหมือนกันแต่ว่าท่านอย่าลืมมุม TGC นะของลาวนี่มุมนี้คือว่ามุมหลัก4905แล้วก็วงเล็บ8 4905เพราะฉะนั้น4905ท่านจะจับอะไร5เป็น VR นะถ้าสังเกตก่อนถ้า5มันไม่มารัฐบาลไทยใช่ไหม VR ใช่ไหมก็ต้องมารัฐบาลลาวแน่นอนชัดเจนเลยนะ5อะไรล่ะแล้วก็จัดไปเลยครับเนี่ย56 58 59 56 58 59จัดตามนี้ได้เลยนะครับแต่อันนี้มันจัดตามระบบนะ1กับ6ทำมาเราได้ตังค์อันนี้จัดตามระบบก็เหมือนคล้ายๆกับฮานอยถ้า6ไม่มาก็17ท่านดูด้วยถ้าเกิดว่า17ไม่มาที่ฮานอยก็ตามที่ลาวได้หน่อย17 65 64นะก็เน้นไปที่65 64อ่ะถ้าของเราก็จัดไปที่ละ5ใช่ไหมเพราะ5เป็น VR ท่านต้องดูด้วยมารัฐบาลไทยหรือเปล่านะหรืออาจจะไปออกที่อื่นก่อนก็ได้เนาะออมสินก่อนก็ได้นะ VR ชอบมาออมสินนะท่านต้องอย่าลืมนะก็จัดไปที่ออมสินไว้ก่อนแล้วกัน VR เพราะ VR เป็นดาวทั้งวันนะครับ VR เป็นดาวทั้งวันหลายวันด้วยอยู่หลายวันด้วย VR เนี่ย5เนี่ย5กับ6เป็นดาวเจ้าฤกษ์ของลาวนะ5กับ6เป็นดาวเจ้าฤกษ์เพราะนั้นก็เต็ง5นะผมว่านะก็58 59นะจัดไปเถอะตามนี้นะ 58 59แต่ว่าจัดตามนี้ก็มี6515นะครับจัดตามนี้ก่อนแล้วกันถ้า15ไม่มารัฐบาลไทยก็จะมารัฐบาลลาวก็ได้นะก็ตามไปหน่อยนี่คือสายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบนะส่วนลาวเน้นสูตรใช่ไหมลาวเน้นสูตรนะลาวเน้นสูตรด้วยนะลาวเน้นสูตรด้วยพอท่านได้ตรงนี้แล้วก็มาเน้นสูตรเลย สูตรลาวก็เนี่ยมี5มี6มี1ใช่ไหมอ้าวก็เจอ1อยู่ครับเนี่ยเจอ1อยู่เจอ1อยู่ถ้า1ตรงนี้มันมานะ1ตรงนี้มันชนใช่ไหมอันนี้5 6 1มันก็ชน1ใช่ไหมถ้าชน1มาถ้าเกิดมัน1ไม่มีอะไรก็มี1910เนี่ยครับ1910 14เลยก็ที่ผมขีดไว้เนี่ยครับจะมาตามที่ผมขีดไว้ละตัวเต็งเนี่ยสีเหลืองเต็งนะแต่ว่า ตัวที่ผมขีดให้ถ้า1มาก็ไม่ควรจะเป็น1910นะครับ1910นะ <coughs> ใช่ไหมท่านก็519อ่ะครับเพราะว่า5เป็น VR ใช่ไหมนะ519 510 514 514ตัวเดิมเลยนะ <laughs> 514ตัวเดิมเลยนะลาวเนี่ยตัวเดิมเลยนะเนี่ยก็ตามนี้สูตรนะตามนี้เลยครับสูตรก็เจออยู่นะ5เป็น VR 5เป็น VR ก็5เป็น VR ถ้าเกิด1ตรงนี้มันมามันก็มา10 19แล้วก็ควรจะเอา5มายิงใช่ไหมล่ะถ้าเกิด1ไม่มามันก็มี5มี54 53 52เนี่ยครับเนี่ยเหมือนกันเนี่ยครับเนี่ย ถ้า VR ไงถ้า1ไม่มาก็มี54 53 52 64 63 62ใช่ไหมนะครับประมาณนี้ถ้าเกิด1ไม่มานะก็มี6 54 5 53 52 64 63 62ถ้าก็เอา0กับ9มายิงนะเอา0กับ9มายิงไปข้างหน้าไปก็ได้3ตัวนะตามนั้นนะถ้า1ไม่มาถ้า1มาก็1910อยู่ที่ประมาณนี้อันนี้คือสูตรลาวนะสูตรลาวเอ้าวันนี้ก็ถือว่าครบขบวนความเลยนะเนี่ยทั้งทุกที่ทุกทางมาท่านค่อยๆฟังไปนะใบไหนอย่างงงนะใบไหนใบไหน <laughs> ฟังแล้วก็จดเขียนตามฟังหลายๆรอบนิดหนึ่งนะครับนะของรัฐบาลไทยก็ตามนั้นอันนี้ก็เขาจดออกมาหน่อยนะส่วนท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการผมท่านจะได้เข้าไป ฟัง Exclusive Channel แบบเจาะลึกนะเจาะลึกเจาะเน้นตามสายดาวตามแบ่งกลุ่มดาวอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมก็ถือว่าสุดยอดนะถ้าเข้าไปตรงนั้นนะสนับสนุนรายการได้นะที่ 02008035224 6 นะธนาคารออมสินพุทธิพงศ์อินทรหารนะครับตามนั้นเลยแล้วก็พอท่านสนับสนุนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ส่ง ไปที่ LINE นะ add ไลน์แล้วก็ส่งไปนะแจ้งไปแล้วก็ส่งอีเมลท่านไปด้วยที่บ้านหมอดู198เป็น ID LINE นะบ้านหมอดู198 BANMORDOO 198ครับนะก็ add ไลน์ไปก็แจ้งรายละเอียดไปนะไปอีเมลท่านด้วยท่านก็จะได้รับ Executive Channel นะอ้าววันนี้ก็ จริงๆแล้วทุกอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอๆนะมันขึ้นมันอยู่ที่ อารมณ์เราด้วยนะวันนี้ขอให้เรามีอารมณ์แบบสบายๆอ่ะให้มีอารมณ์แบบสบายอย่าหงุดหงิดอย่ารำคาญอย่าอะไรทั้งสิ้นให้มีอารมณ์แบบความสุขครับเมื่อมีอารมณ์ความสุขแล้วเราก็ไว้วางใจดาว เราไว้วางใจดาวนะวางใจดาวคืออะไรวันนี้คืออะไรที่เราพูดไปที่เราเรียนรู้ไปที่ได้ดูสถิติตอนเช้าไปของรัฐบาลไทยไว้วางเลยพอเราเสร็จแล้วเรารู้สึกไว้วางใจดาวแล้วจะมุมไหนก็แล้วแต่ที่เราวิเคราะห์แล้วที่เราเรียนรู้แล้วว่ามันเป็นมุมที่มาเป็นตำแหน่งดาวที่ได้นะลักษณะเงี้ยเราก็ไว้วางใจเลยเพราะเราวางใจเชื่อแล้วก็ปล่อยวางรอรับตังค์เด้งอย่างเดียวเลยนะรอยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ